สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอบ้านบึงครับ ประเพณีวิ่งควายหัวกุญแจครับ ไปชมบรรยากาศในงานกันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไร งานมีตั้งแต่ 24 ถึง 1 พฤศจิกาครับ 2566 ครับ
แล้วก็ นี่มันถามว่า
มาเที่ยวชมกันได้ครับ ประเพณีวิ่งควายหัวกุญแจครับ เอาไปชมในงานกันเลยครับว่าเป็นอย่างไร ผู้คนก็คึกคักครับ
กรอบนอกนุ่มใน
เข้ามาก็เจอของกินเยอะครับ
แซ่บต้องทานกับน้ำจิ้มสามรส
ครับมีโซนของกิน
มือท่านเองได้เลยนะครับ มาชิงโชคชิงรางวัลกันนะครับใครอยากได้โชคมาทางนี้นะครับ โชคเรามีคอยอยู่ที่นี่นะครับ
ครับคนเยอะมากครับ
ทุกแบบทุกลายทุกรุ่นก็ราคาเพียง 100 บาท นอกจากนี้
เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วยแต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วยนั้นต้นมันมาจากอะไร
มีของกินของ
เฉาก๊วยนั้นนะครับ
ใช้เยอะแยะมากเลยฮะทุกท่าน
เข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจาก
แวะมาเที่ยวชมได้ครับที่หัวกุญแจ อำเภอบ้านบึงชลบุรีครับประเพณีวิ่งควาย งานมีตั้งแต่ 24 ถึง 1 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับ มาเที่ยวชมกันได้ครับ งานใหญ่มากครับ ไม่แพ้งานวิ่งควายที่ชลบุรีเลยครับงานใหญ่มาก ผู้คนเยอะมากครับ ร้านขายของ ก็เยอะครับ วันนี้เราจะโดนฝนเหมือนเมื่อวานไหมครับเมื่อวานไปเที่ยวงานวิ่งควายชลบุรี วันนี้มาเลยมาแวะที่ อำเภอบ้านบึงครับหัวกุญแจ ของเยอะแยะครับ มีเต็นท์ตลอดสายป้องกันฝนด้วยครับ ก็มีร้านพระครับ เหรียญพระ ก็มี ขายเสื้อผ้าแฟชั่นครับ เสื้อกันหนาวเด็ก ก็มีครับ ไม่ว่าเป็นกางเกงยีน เป็นร้านนาฬิกา ครับผม มาเที่ยวชมกันได้ครับ เทศกาลวิ่งควายชลบุรี ร้านโทรศัพท์มือถือครับ ก็มีร้านขายของสลับกับร้านขายอาหารครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ มางานนี้ไม่มีอดครับ ของกินเยอะ ไม่ว่าจะเป็น ร้านขนมจีน คนเยอะมากครับขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว ของหวานก็เป็น โรตีสายไหมครับ เป็นร้านเกาลัดครับ เกาลัดก็มี อันนี้เราก็ออกจาก เต็นท์มาแล้วครับ เป็น ครับร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นครับ บรรยากาศก็ มากลางคืนไม่ค่อยร้อนนะครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
ครับผมเราก็เดินไปอีก ด้านหนึ่งครับ มีร้านแทตโต้ด้วยครับ แทตโต้สนใจมาได้ครับ ของขายก็เยอะแยะครับ ของกินของฝากกัน มีครบครับมา ร้านน้ำปั่นครับ มะม่วงครับ ของเล่นเด็กครับ ครับจะพาทุกคนออกไปชม ทางสวนสนุกครับ มีอะไรบ้างครับไปชมเลยครับ ด้านนี้ก็ยังมีปลาโป่งครับ ปลาโป่งแล้วก็ ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ครับสวยๆครับ ก็มี ของเด็กเล่นครับรถไฟเด็ก ก็มี ร้านระบายสีครับสำหรับเด็กครับ ไปชมกันต่อเลยครับ อันนี้ บ้านลม จับปลามหาสนุกครับ
สอยดาวอปปรเรานะครับ เพื่อมารับของรางวัลใหญ่นี้กลับบ้านไป เพียงเบอร์ละ20 บาทเท่านั้นเองครับเพียงเบอร์ละ20 บาทเท่านั้นเอง
ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ครับไม่แออัดเท่าไหร่
นะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
เบอร์ของเรานะครับมีรางวัลทุกเบอร์นะครับ
อันนี้คือสอยดาวจับ
มันอยู่ที่ท่านนะครับที่จะไขว่คว้า
รางวัลครับ
หาเบอร์รางวัลใหญ่นั้นไปนะครับ ถ้านะครับ
จับฉลากครับ
ท่านจับไม่ถึงนะครับบอกทีมงานปปรเราได้เลยแล้ว เขาจะเอารางวัลไปถึงมือท่านเลยนะครับเห็นไหมอยากได้ใบไหนชี้ได้เลยถ้าเราไม่สอย
เราลองเสี่ยงดวงดูครับ
ชี้เลยครับชี้เลยอยู่ที่มือของท่านแล้วรางวัลนะครับ
เบอร์เท่าไหร่ครับ
มาร่วมสนุกด้วยกันครับกับทีมงานอปปรนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่2นะครับเราจัดกันเพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับเพื่อ
ครับทุกคนเราจะพา เอา
ร่วมสนุกด้วยกัน
หมดนี้เลยครับ5 เบอร์ครับ
ทีมงานอปปรเรา
101ขอบคุณค่ะ
ครับผม ร่วมทำบุญครับ
ก็จะสมทบทุนเข้ากับเงินกองกลางของอปปรเราเพื่อไปดูแลสมาชิก
ครับผม เลือกได้เลยใช่ไหมครับ เอาดูกันว่าเราจะ
ของอปปรเราในยามเจ็บป่วยนะครับ
เอาในนี้เนาะ
มาร่วมสนุกด้วยกันครับมาครับมาครับเข้าก้าวเข้ามาเลยท่านผู้มาใหม่แวะเวียนก่อนครับแวะเวียนก่อนนะครับ
ดึงได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ กี่เบอร์ครับกี่เบอร์กี่ใบ
5 เบอร์ครับ
5 เบอร์นะครับเอาวางไว้นี่ได้เลยครับ
ครับผม
นี่ได้เลย ตรงนี้5 เบอร์ครับ นะครับ
อุ้ย
แวะเวียนได้เลยครับมานะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วมาจับ
2ครับ
รางวัลได้เลยครับ อยากได้ใบไหน อยากได้ตรงไหนนะครับชี้นะครับชี้ได้เลย
4
เห็นไหมครับ
ได้เท่าไหร่ครับ4แล้วเนาะ
5 ใบจ้ะ
รางวัลใหญ่อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
5 ครับผมเราจะได้อะไรลุ้นกันครับ
มาได้เลยมาได้เลยเพียง
ด้วยกันนะลุ้นด้วยกัน
เดินด้วยกันครับ
เบอร์ละ 20 บาทเท่านั้นเองซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับ มานะครับมาร่วมสนุกกับทีมงานอปปรของเรานะครับ
เบอร์ 8นะคะ
เบอร์8
ก็บอกโอ้โหแม็กกันได้จน แม็กเยอะแม็กเยอะ อันนี้เบอร์6นะคะ
ครับเบอร์6ครับ
ต้องอยู่ในกล่องนี้
เราจะได้อะไรบ้างครับดูกันเลยครับทุกคน
เบอร์ 4เบอร์ 9นะคะ
ครับเบอร์9ครับ
6อันนี้9อันนี้เบอร์ 0นะคะ
ครับผม
เอาละครับอยากได้เบอร์ไหนครับชี้เลยชี้เลยชี้เลย มือของท่านเอาเลยครับตรงไหนดีเอาโน้มได้เลย
เราไปดูครับว่า จะได้อะไรบ้างครับ
เอาเบอร์นี้ตกแล้วอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้นะนั่น
ครับ
5เบอร์ครับ
ขอบคุณครับ
มีเบอร์อะไรกันบ้างครับของรางวัลใหญ่มีไหมเอ่ย
เราได้เลยครับ ไปต่อกันเลยครับทุกคน
นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุน
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
กับ งานกิจกรรมของอปพรเรานะครับ
อันนี้นม ป้อนนมหมูน้อยครับ
มานะครับอปพรเราจัดเพียงปีละ1 ครั้งเองนะครับ
หมูน้อยดูดนมครับ
หลายท่านนะครับที่เห็นอปพรเราปฏิบัติหน้าที่มาต่อนะครับมาต่อ
ครับผมแวะมาเที่ยวชมได้ครับ
งานสอยดาวของอปพรเรานะครับ
งาน แต่วันที่ 24ถึง 1พฤศจิกาครับ
ท่านผู้มาใหม่นะครับแวะเวียนนะครับแวะเวียนเข้ามานะครับ มาร่วมสนุกกับทีมงานอปพรของเรานะครับ
วันนี้ก็จะได้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
วันนี้เป็นคืนที่2 นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เป็นคืนที่2 ที่เราได้จัด
ฝากกดไลค์ กดติดตาม
งานสอยดาวนี้ขึ้นมานะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สัมมะปิพาไป Channel ด้วยนะครับ
ของรางวัลใหญ่เรายังคอยท่านอยู่เยอะ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน
เพียงเบอร์ เองนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มาร่วมสนุกด้วยกันมาไขว่คว้าของรางวัลใหญ่ไปลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ
เพราะเบอร์ของเราก็เหลือลดน้อยลงมากแล้วนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ อาจจะได้ หรือ